ไอ วี เอส เอส นั้นผมให้พี่ไปเลยนะแล้วค่อยหาอันอื่น
โอเค
เก็บไว้เล่นเลย
ลงไหนกันดี
ลงซีล็อกกี้ไงช่วยเพื่อน
ดีล็อกกี้ลงสไนเลยหรือว่าปกติ
สไนสไนสไนซีล็อกกี้สไน โอเค เคสิบหกคน
ตอนนี้มีใครลงบ้างเนี่ย
ไม่รู้ผมผมเนี่ยแหละลงคนแรก
ลงมาวิ่งมา
เอ็มร้อยเจ็ดหรอวะ ยูซี่
นี่ลงอะไรกันเนี่ย
เอ็มร้อยเจ็ดอยู่ต้นไหนวะ เนี่ย อ๋อโอเคโอเค เอ็มร้อยเจ็ดใช่ปะ เอ็มร้อยเจ็ดไม่มีนะเว้ย เฮ้ย เอ็มร้อยเจ็ดตก
ห้องไหน
พี่เอ็มร้อยเจ็ดแตก
ห้องไหน ข้างในหรือไม่ข้างใน
ไปไปเขาไม่มีไมค์อ่ะ
พี่พี่มันมันมันเก็บไม่ได้ว่ะ
พี่ขอไม่ต้อง ไม่ต้องรับเขาเนาะเรารับแต่คนมีไมค์ใช่ไหม เออเตะเขาเลยเนาะแบนเลยเนาะ เอาไหม
โอ้เรื่องของพี่เรื่องของเขา และแล้วแต่ของแคนกับรองแคนอ่ะผมไม่ยุ่งเอา
เฮ้ยพี่
สสสไนอยู่ไหนเดี๋ยววิ่งชาร์จให้
ผมผมเก็บได้แล้วผมเก็บได้แล้ว เอาไง
เฮ้ยเอามาก่อนที่อะไรให้เขาดิ ไอ้เหี้ยมึงเอาวีเอสกูก็ได้สัตว์ แต่กูให้
ผมผมไม่มีชุดลงว่ะ
ไอ้เหี้ย มึงนั่นแหละของแรเขาเล่นโนดอปไอ้เหี้ย
ยิงใคร
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตกไม่มีใครมาเลยเหรอวะ
เอ ดับเบิลยู ตกเหรอเดี๋ยวผมลงมาช่วย
ไอ้เหี้ย
ผมเก็บเองผมเอา เอ็ม ร้อยเจ็ดไปขายดีกว่าเปิด ทีเอส
มึงไม่ต้องละไม่ต้องมาละไอ้สัตว์ กูบอกมาตั้งนานไม่มา
ก็ผมไม่ได้ยินไง
โอ้พูดกันที่จะแตก ผมแล้วหัวร้อนอีกแล้วอ่ะ
ก็บอกอยู่สไนไม่ต้องมาบอก เออผมเก็บสไนได้ผมจะดีแหละเอาไปขายขายเปิดทีเอส
ลงเซิร์ฟ เฮ้ยมาลงเซิร์ฟ ลงเซิร์ฟอะไรกันอยู่ฮัลโหล
ลงซีล็อกกี้สไนครับ
มาลงให้หมด แคนมีตั้งเยอะแม่งไม่ลง
แตกแตกแตกหมด
เฮ้ย
แตกหมดแคน แตกหมดนี่คือหมดห้องหรือหมดแคน
หมดหมดหมดตรงเนี้ย
พี่พี่บอน
เหลือกี่คนเหลือกี่คนแล้วอ่ะ
พี่บอน
ว่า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 
ลงดีลงลงต่อ
อาสี่โมง
แป๊บแป๊บแป๊บ กำลังจะอิ่มละ
เฮ้ยแล้วมันแล้วมันมืดไหม
ตูตูตู
มืดมืด
ตูตูตู
เออพันลงต่อปะ
ตู
เฮ้ยลงเควิวไหม
ไม่เอาไม่เอาเจียววิวเจอไอ้นี่มา
เออ
หนีเสือปะจะเข้
อะไรอะซี
เซิร์ฟไหนนี่เซิร์ฟไหน
ซีล็อกกี้
มามา เซิร์ฟซีซีล็อกกี้ใช้
หนึ่ง
snipe ได้ครับไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนทำเอดับ
ไป ตกแล้วมึงเอาไปลงทำไม
นั่นดิเอาเอดับตรงไหนก็ไม่รู้
เออ นอกจากจะมีคน
ถ้ายังไม่แน่
แต่ไม่เข้าเขาเลยลง
เฮ้ยพี่พี่ชุดแล้วอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ชุดแลไม่ใช่ชุดแล แสงมันสะท้อน
เออเอ้ยม้ามึงรู้จักไอ้วายไหมไอ้ติ๊กอะ
รู้จักรู้จักพี่วาย
แคนเก่าอะไอ้
รู้จัก
ติ๊กอะแคนเก่าอะเนาะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรรำคาญเลยเออ ใช่ไหม ติ๊ก
แตกหมด
ตี้ผมใครตี้ผมใครตี้ผม
สองสองตัวแตกหมด
หลัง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 เข้าเว้ยเพื่อนหลังเข้าเว้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยแคนเยอะเว้ยไอ้เหี้ยแคนเราโคตรเยอะเลย
มาร์กเหรอ
ดีมาก เล่นทนายได้
อะไรนะครับ
สไลด์สอยแน่ว่ะจังหวะนี้
ไม่เป็นไรนะครับ
เฮ้ยหมายเลขอะไรเดี๋ยวตีเดี๋ยวตี
เฮ้ยแตกแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วเอดับแตกเอดับแตก
อ๋อเซฟละ
มีคนมาข้างหลัง
เจ๋งเจ๋ง
ตาย
เฮ้ยใครใครเกิดอ่ะใครใครเกิดอ่ะใครเกิดตรงนั้นอ่ะวิ่งวิ่งมาเลยวิ่งมาหาวิ่งมาหาเรา
ยิงหน้าให้หน่อยดิ โลโลยิงหน้าให้หน่อยดิ ยิงตัวหน้าให้หน่อย
เรายิงติ๊กอยู่อ่ะวิ่งมาวิ่งมา
โอ้ครับ
ยิงเลยยิงมันนิด
คุยไม่
ต่อ
เฮ้ยไอ้เนี่ย
เฮ้ย ตีผมตีผม
หมายเลขอะไรบอกมาให้หมด
พี่หมาพี่หมา
เลขเลขที่แปดเลขที่แปด
พี่หมา
เออ
ใช่อะไรเรื่อง
ฮะ
ไม่
พี่หมา
ของจุด
เอ้าหลุดเฮ้ย
เดี๋ยวกูเป็นหัวตี้เอง
พี่หมา
หาย
มึงไม่ต้องตี้หรอก
ว่า
เล่นเซิร์ฟอะไรครับ
นี่ มีคนอยู่ข้างหลังมีคนอยู่ข้างหลัง
พี่เล่นเล่นเล่นอยู่เซิร์ฟซีล็อกกี้ snipe ได้ครับ
เฮ้ยท้องมันพูดไหมมากสุด
ข้างหลังไอ้สัส
คนนะ
เซิร์ฟเซิร์ฟอะไรนะครับแล้วพี่เล่นกันไหนได้ใช่ไหมครับ
เฮ้ย ออก เฮ้ยผมกันได้ด้วยหลุดว่ะเดี๋ยวเข้าไป